อ้าว โปรวิรัตครับ โอ้โห ดูคัสสกิปปิ้ง อย่างเทพ นี่เนียนๆครับ สวยงาม นั่นไง เรียบโอ้โห โอ้โห
อุ้ยได้ช็อตด้วยเป็นไง
ได้ช็อตด้วยโอ้โหแม่เจ้า โอ้โห หลุด โอ้หลุด โอ้โห ช็อตนี้ สุดจัดประหลัดเอ้ย โอ้โห สวยงาม
ตาดา ยูฮู แกล้งคน โอ้หน้ามีปลาช่อนด้วยนะ หน้าตกปลากดด้วย แต่ขาสั่นแล้วหิว น้ำตื้น จะไม่มีตัวได้ยังไงแถวเนี้ย ปั๊ม นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
ช่อนพี่
เนาะ
ช่อน เดี๋ยวกบลงเลย กบย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูรอยกัดก่อน
ช่อนใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนลูกคอกด้วยเลย นี่ไง แม่งต้องส่ง ช่อน อะไรไอโด
โอ้
นี่ไงไอโด
โหเอารู้ เอาเฮีย <laughs> มันย้อนสอน
ไอ้เหี้ย
มันพันไม้เลย
อืม เฮ้ย
โอ้เฮียคลองนี่น่าเข้านะ
โอ้ยเข้าไปบ่อยแล้วไม่มีอะไรเลย อะไรเลย
นั่นไงเฮีย
ไอ้เหี้ยไม่อยู่
โอ้โห กระสวบปะวะ ไอ้เหี้ย
ไม่รู้
โอ้ เด็ดโจรนะคราวเนี่ย
เชี่ยกู ไอ้เหี้ยเรือ โอ้ยแล้วกูจะได้ตัวไหมเนี่ย
เดี๋ยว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 
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้วเฮีย
อือหือ
ยังไง ยังไง เป็นไงเฮียนั่งลงไปเฮีย โอ้
นั่นไง เฮ้ยกูเซ็งใช่ไหม
โอ้โห
โอ้อุตส่าห์กัด
ตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ
เฮ้ย โอ้โหดู
เย็นเลย
ไอ้เหี้ยเหยื่อเบิกใหม่ด้วยตัวใหม่ๆโอ้โหไอ้สัตว์กัดเละเลย
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
ยังเอาอยู่เหรอ
เออ
ยังเอาอยู่หรือหนี
นั่นไง เรียบร้อย พี่เข้าไปขายได้เลย
กดถ่ายป่ะวะ อ่าไปเอาไปกลับไปแกง
อืม ยากดีนะ
เฮ้ยอย่างงัดอย่างนั้นมันหักอยู่ เวลา
มี
เวลาจับ
มีห้าป่ะ
เวลาจับสวิงก็จับกันอย่างนี้ไม่งัดอย่างนั้น
มีห้าได้ไหม
ฮะ
มีห้าป่ะ
ห้าเลย
ห้าโล
บ้าสามโล
กัดทำไมมันกัดเบาอย่างวะ
อ่ะ เห็นว่าต้องมาซ้ำ
ไม้เดียวเลย
ซ้ำ ซ้ำก็ได้
น้ำมันกำลังนิ่งเราเลยเอา กี่ครั้งเนี่ยที่มันเอาเหยื่อเฮียไปเนี่ย ตบกระบาลที่หนึ่งดิ
เดี๋ยวนะ
เอา
ดูก่อน อุ้ย สองโลครึ่ง
โอ้ ถ่ายสวยหน่อยนอนหน่อย ปลานอนนะไม่ให้คนนอน <laughs> โอเค กัดตรงนี้ไม่เห็น
ตีฝั่งนี้ไม่ถนัดอีก โอ้โหแล้วมาฝั่งนี้เนี่ยนะ
เอาเลยเฮีย ไม่ซีเรียส
เนี่ยมันเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้
นี่อยู่นี่เฮียที่กัด
อืม นี่
อืมขวาอีก
ไม่มีมุมแล้ว
โอ้ย
ไม่เอาแล้ว
โอ้ เอาอยู่แล้ว โอ้ย
ไอ้เหี้ยขาด
โอ้โหเฮียมัดไว้ดี
อืมอืมอืม
โอ้โหใหญ่เนี่ย
เหี้ยตัวนี้ดุว่ะ
อืม เอาไม่ไม่ยอม
ต้ม ไม่สุด
โอ้ นั่นไง
โอ้ยมีไซส์ใหญ่ ใหญ่
โอ้โห เต็มคอ
มีใหญ่เท่าไหร่
โอ้
สองโล เฮ้ย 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 แรงดีชิบหายตัวเนี้ย
มาช้อนปลาไงวะเนี่ย
นี่ครับประมาณโลครึ่งสองโล โอ้สองโลพอดี ไม่ได้แล้วเดี๋ยวให้ลิฟได้มั่งแล้วเนี่ย หล่อแท้ หมายหมายที่แบบเคยกัดกัดแม่งกัดทุกหมายเลยนะ
เฮ้ย เอ้า กัดดิ
อื้อหือ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอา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  โอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ทะลุกะโหลก
อยากได้ตกเอง ปลาแว้นอีกแล้วนะครับ นี่ครับไซส์โลนิดนิด โลนิดนิด กัดครั้งแรกไม่โดนนะครับซ้ำเรียบร้อย ไป
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหใหญ่โทฟี่ครับ
โทปี้
โทฟี่ครับ อือหือ
สามโลมา
อืม อืม
นะ
ไอทิศ
ไอ้ที่อย่าหลุด เวลายกสวิงให้ยกแบบนี้
โอ้ยยอมไม่ได้ แล้วเราก็เกิด
สามโล สามโลอาจจะนิดนิดด้วยซ้ำไหม
โอ้โหแม่เจ้าอุ้ย
บอกแล้วอยู่ฝั่งนี้ก็มี ไอเราก็
gripper หน่อยครับเฮียครับ
ไอเราก็ตีไปตั้งหลายดอก ไม่หลายดอกตีไปครั้งเดียวเอง
ไม่เฮียเฮียนั่นเหรอเรียกมันออกมา
เออ สามโลนิดนิด หัวเบลอเลย อ่างี้เขามีปลากลับแต่วะเนี่ย
เอ้ยทำไงดีครับภาษาหน่อยครับ เอ้ยยิ้ม โอ้
หนึ่งสอง
ย